ก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมพีเอฟโซแล้วนะวันนี้ผมจะมาจับห้าอันดับตัวต้นเกมที่ดีที่สุดนะครับผม ซึ่งมันจะมีตัวตกหล่นอยู่หรือตัวที่ไม่ติดอันดับนะ ซึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีตัวไหนเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมพลาดไปนะ ตัวแรกนะครับผมทีวีซานต้านะครับผมทีวีซานต้าเนี่ยมันดียังไงราคาของเขาเนี่ยครับผมซึ่งเขาเป็นตัวระดับเออเกลือนะแต่ว่าเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมถ้าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอีเวนต์คริสต์มาสมันหมดไปแล้วนะ ก็มันใช้ราคาแปดสิบเองผมลงนะแล้วก็อัปเกรดขั้นแรกเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ มาทำไปเจ็ดสิบแล้วซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมนี่ทีวีซานต้านะ นี่ก็จะประมาณนี้ผมอันดับที่ห้าของเรานะ ซึ่งมันจะมีตัวตกหล่นอยู่นะผมแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับนะแต่ว่าผมจะเอาตัวที่ดีที่สุดนะสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับผมตัวไหนที่ เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะอัพถูกบ้างด้วยนะผมนี่ค่าสุดท้ายเพียงแค่สองร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับผมอัพไป damage นะผมหนึ่งร้อยนะซึ่งก็เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะถ้าวางเยอะเนี่ยเขาจะโหดมากเลย มาไปอันดับต่อไปเลยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นตัว meta ในสมัยก่อนเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ตกไปแล้วนะผมนั่นคือทีวีซามูไรนั่นเองซึ่งค่าวางเขาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้น และถ้าเล่นเออ มันจะสามารถผ่านได้สองด่านนะผมอัปเกรดขั้นแรกหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้น ถือว่าถูกแล้วก็ตีเร็วมากๆเลยนะผมสำหรับทีวีซามูไรนั่นเองนะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยก็ถ้าจะก่อนเป็นตัว meta เลยนะใช่เป็นตัว meta เลยโอ้โหแต่ตอนนี้เนี่ยตกไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมว่ามีตัวอื่นมีตัวตัวเกม ตัวต้นเกมเยอะแยะมากๆนะผมมีเยอะนะเออ ซึ่งเขาเนี่ยก็สามารถผ่านได้ด่านแรกแล้วก็ด่านสองเท่านั้นด่านสามเนี่ยเขาจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผม ครับรีวิวอันดับต่อไปอันดับตัวที่สามผมอันดับที่สามนะอ่าแล้วผมนั่นก็คือดินจาทีวีแมน เจ้าตัวนี้ครับผมเนี่ยแต่ก่อนก็โหดมากๆเนี่ยเขาเป็นตัวแรกหรือเปล่าที่สามารถ slow Skibidi ได้เออ แล้วก็ค่าวางเขาเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะอันดับที่สามของเราก็ไม่ธรรมดานะผมเป็นตัวที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่เลยนะถ้าได้เนี่ยถือว่าดีนะผมแต่ว่ามันไม่ได้ตีเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะ ก็อันดับที่สองก็ต่อไปนะผมอันดับที่สอง อันดับที่สองของเรานะครับผมนั่นคือกิสคาเบ กิสทีวี ก็คืออัปเกรดนินจาทีวีแมนนั่นเองนะครับผมนะผมจะเรียกอัปเกรดนินจาทีวีตามชื่อนะครับผม ซึ่งเขาเนี่ยมีระยะมีระยะตีที่ ที่กว้างแล้วผมแต่ว่า damage เขาเนี่ยก็ไม่ค่อยมากนะ damage เพียงแค่หกสิบนะผมนะแล้วก็อัพแพงอยู่นะผมนะแต่ว่าเรื่องระยะเนี่ยชนะอยู่นะผมชนะตัวอื่นนะเรื่องระยะ ไปดูอันดับที่หนึ่งของเราเลยนะครับผมว่าจะเป็น อันอันดับที่หนึ่งของเรานะครับผมเลยคือ TV Joker นั่นเองนะครับผมเพราะทำไมต้องเป็น TV Joker ล่ะ เพราะดู damage ของเขาสิครับ มันมากกว่าตัวอื่นหลายเท่าแต่ระยะเนี่ยไม่ค่อยกว้างนะไม่ค่อยกว้างมาก ถ้าวางถูกเนี่ยมันก็ได้อยู่แล้วผมแต่อันนี้ผมวางไม่ถูกไงที่จริงต้องเอามาวางไว้ประมาณตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็อัพไม่แพงนะครับผมแต่ว่าขั้นที่สามเขาในระยะเขาจะกว้างมากนะผมเลยขั้นที่สามนะ ขั้นที่สามเนี่ยเขาจะมีระยะที่กว้างมากนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะผมถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็บ๊ายบายนะครับทุกคน